สวัสดีครับ ผมลุงเดชคนชอบเหรียญนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เราไปติดตามกันเลยนะครับ ครับนี่เป็นแบงค์ร้อยนะครับอ่าแบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับ พี่น้องชมดูนะครับ สวยๆนะครับ หมายเลขห้าต่อเต่านะครับสี่ห้าเก้าหกสามสี่เจ็ดนะครับ นี่ครับด้านล่าง ห้า บี นะครับสี่ห้าเก้าหกสามสี่เจ็ดนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี เป็นแบงค์ร้อยที่สวยงามนะครับด้านหน้าพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทย อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี มีตาพญาครุฑนะครับ เพื่อนๆ อ่า มีแถบเงาสีทองนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามอยู่นะครับ หนึ่งร้อยบาท รุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ เป็น ตอนเลิกทาสนะครับ รัชกาลที่ห้า นี่ครับก็สวยงามนะครับ มีตาสัญลักษณ์อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ครับรัชกาลที่ห้านะครับสวยงาม ตาพญาครุฑนะครับ แบงค์ร้อยแบงค์นี้นะครับพี่น้องเก็บไว้ได้นะครับสวยงามแต่ราคานั้น ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับส่วนมากแล้วที่มีราคาแพงๆนะครับพี่น้อง จะต้องมีพิเศษ ต่างจากแบงค์นี้นะครับ เช่นมีตัวเลขหรือว่ามี แบบที่ผิดออกไปนะครับ แบงค์ร้อยต้องไม่ธรรมดานะครับถึงจะมีราคานะครับ พี่น้องครับเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้นะครับแบงค์ร้อยรุ่นนี้ครับ ยังไม่มีราคานะครับเพื่อนๆถ้าแบงค์ที่มีราคานะครับจะต้องมีพิเศษ แตกต่างนะครับเป็นแบงค์ที่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องถึงจะมีราคานะครับ อันนี้ก็จะนำมาให้ท่านเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าแบงค์ไหนมีราคาแบงค์ไหนไม่มีราคานะครับ เพื่อนๆจะได้เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่ารุ่นนี้ก็ เป็น แบงค์หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท หมายแรกก็เจ็ดสี่ สี่สองสองสามห้าแปดแปดนะครับอ่า นี่ครับ ส่วนด้านบนก็ เจ็ดกอไก่นะครับสี่สองสอง สามห้าแปดแปดนะครับ เป็นแบงค์ร้อยอีกแบงค์หนึ่งนะครับ รัฐบาลไทยนะครับหนึ่งร้อยบาท เป็นรัชกาลที่สิบนะครับ มีตาพญาครุฑอยู่นะครับ ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับแบงค์นี้ก็มีความสวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่ ครับ เป็นรัชกาลที่สิบนะครับ ด้านหลังนะครับนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทมีตาพญาครุฑนะครับ อันนี้ด้านหลังจะมีสองพระองค์นะครับ นี่ครับ เป็นแบงค์ที่สวยงามนะครับเป็นแบงค์ร้อย การปลอมหรือ แปลงธนบัตรนะครับ เป็นความผิด ต้องระวังโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เขาก็มีบอกไว้ชัดเจนนะครับแบงค์นี้ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากๆครับ แต่ก็ยังไม่มีราคานะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็เก็บไว้ได้นะครับ แต่ละปีละปีนะครับ แบงค์นี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ เก็บสะสมไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมกัน ครับ นี่ก็เป็นแบงค์ร้อยอีก หนึ่งรุ่นนะครับ อ่า รุ่นนี้ รุ่นนี้ครับ อ่า สามททหาร หกเจ็ดห้า ศูนย์แปดเก้าศูนย์ นะครับ หมายเลข มีตาพญาครุฑนะครับ รัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ หนึ่งร้อยบาท ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหมายเลข อ่า สาม เค หกเจ็ดห้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ นะครับ อ่า เป็นแบงค์ที่สวยงามนะครับ ด้านบนก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็ แถบแสงนะครับ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ เป็นแบงค์ที่สวยงามอยู่นะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แบงค์นี้ก็สวยงามนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่น้องสวยงามอยู่นะครับ หนึ่งร้อยบาท มีตาพญาครุฑ นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นแบงค์ที่สวยงามอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ พี่น้อง เจอเก็บไว้ได้ แต่ราคาก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากที่จะมีก็จะเป็นแบงค์ที่มีพิเศษนะครับ มีแบงค์พิเศษ อ่า ที่มีเลขมีอะไรพิเศษ แตกต่างออกไปนะครับ นั่นแหละครับ ถึงจะมีราคา ส่วนเป็นแบงค์ธรรมดานี่ก็ยังไม่มีราคานะครับ เพื่อนๆ สามารถเก็บไว้ได้ แต่ว่าราคายังไม่มีนะครับ อ่า เป็นแบงค์ร้อยที่สวยงามนะครับ ครับนี่ก็เป็นแบงค์ห้าร้อยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับหมายเลขแปดนะครับ พอพานสองหนึ่งสามสี่ เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนด้านล่างก็ แปด เอ สองหนึ่งสามสี่เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ แบงค์ห้าร้อยนี่เป็นเลขห้าร้อยนะครับเป็นรัชกาลที่เก้า รัฐบาลไทยมีตาพญาครุฑนะครับห้าร้อยบาท นี่ครับเป็นแบงค์สวยงามอยู่นะครับพี่น้อง พบเจอก็เก็บกันไว้ได้นะครับ แบงค์นี้ก็ สวยงามนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เพื่อนๆพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ แบงค์สวยงามนะครับ หมายเลขห้าร้อยนะครับพิมพ์ นี่แบงค์มีความสวยงามนะครับ แบงค์นี้ก็จะหายากเหมือนกันครับแต่ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับไม่มีราคาเท่าไหร่ ส่วนมากมีราคาก็จะเป็นแบงค์ที่ แตกต่างออกไปนะครับ เป็นแบงค์พิเศษ ถึงจะมีราคานะครับส่วน แบงค์ธรรมดานี้ก็ไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เก็บไว้ได้นะครับไว้ลูกหลานดู นะครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ พี่น้อง ส่วนแบงค์ต่างๆนี้ครับผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เอาไว้ รับซื้อตอนไหนแล้วก็ จะแจ้งอีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ